นี่ล่ะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด Nissan March Big Minor Change อีกรอบหนึ่ง สิ่งที่สร้างความน่าตกใจให้แก่ผู้ติดตามข่าวสารรถยนต์ก็คือ Nissan Motor ไม่มีแผนจะนำ Micra เค สิบสี่ มาผลิตจำหน่ายในตลาดอื่นนอกจากตลาดยุโรป สาเหตุลึกๆ ไม่อาจทราบได้ แต่คาดการณ์กันว่าคงจะเก็บ Micra ไว้ทำตลาดเฉพาะทวีปยุโรปเท่านั้น ส่วนรถเล็ก ห้า ประตูที่ใช้ชื่อว่า Nissan March โฉมเดียวกับบ้านเรานี่แหละ จะเอายังไงกับอนาคต สรุปเบื้องต้นก็คือ ตลาดไทยและญี่ปุ่นจะผลิตและล่าจำหน่ายจนกว่ามันจะถึงอายุขัย เพราะว่าที่ผลิตทุกวันนี้มันยังมียอดขายไปได้เรื่อยๆมาเรียงๆ น่าพอใจไม่ใช่น้อย ส่วนในตลาดเม็กซิโกและลาตินอเมริกาใต้ จะมีการปรับปรุงโฉมน้อง Nissan March อีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นรอบที่สองแล้วนะ โดยทิศทางการออกแบบกระจังหน้า V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันล่าสุด และนี่ก็คือภาพแอบถ่ายล่าสุดจากเว็บไซต์ creative สามหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม ที่ลงเอาไว้ ทางเว็บไซต์ได้ระบุว่ามีสมาชิกจากเม็กซิโกส่งตรงภาพชิ้นนี้มาให้เลย ขณะที่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา ทางเราก็ขอขอบคุณด้วยเช่นกัน จากภาพแอบถ่ายชิ้นนี้จะพบว่านิสสันได้ลงทุนออกแบบชิ้นส่วนด้านหน้าใหม่เกือบหมดจด ไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าใหม่ กระจังหน้าและกันชนหน้าที่ถอดแบบมาจากนิสสันโอเมร่า แต่มีการย่อส่วนให้เหมาะสมกับขนาดตัวถังรถ ทำให้ด้านหน้าพกพาความสปอร์ต เท่าที่ดูคือชิ้นส่วนอื่นๆ ไล่ตั้งแต่แก้มด้านหน้าจดท้าย ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนดีไซน์ใดๆ นอกเสียจากมีการพ่นสีตัวถังแบบ two-tone และเปลี่ยนลายล้ออลลอยใหม่ มีแนวโน้มว่าดีไซน์ของ Nissan March โฉมละตินอเมริกาแบบปรับโฉมนี้ จะไม่มีความเกี่ยวข้องกับตลาดเมืองไทยเลย เพราะดูแล้วยอดขายในฝั่งละตินอเมริกา ยังทำยอดขายได้ดีอยู่มาก สำหรับอนาคต Nissan March ทั่วโลกนั้น อาจจะไม่มีตัวตายตัวแทนแล้วก็เป็นไปได้ เศร้าใจจัง หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ